คำว่าครูนั้นแสนมีความหมาย อันหลากหลายคำพูดจะกล่าวถึง ครูผู้ให้วิชาการน่าคำนึง ครูผู้ซึ่งอบรมให้ทำดี ทั้งคุณครูเหมือนพ่อแม่คนที่สอง ครูจึงต้องอดทนต่อหน้าที่ ภาคเพียรสอนเพื่อให้ศิษย์ได้ดี เรือจ้างนี้ใจงามนามว่าครู วันที่ 12 มิถุนายน 2568 นางสาวจุฬาพร แก้วเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิริราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 พร้อมด้วย คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา สภานักเรียน และนักเรียน ได้จัดพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568 ให้กับนักเรียน ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ โดยมี คุณสุทัศน์ สิมกุลธร เป็นประธานพิธีไหว้ครูเป็นการสืบสานประเพณีไทย เป็นพิธีกรรมที่ปฏิบัติมาแต่สมัยโบราณแสดงถึงความระลึกถึงบุญคุณของครู
ปัญญา วุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง
การไหว้ครูเป็นการแสดงตนว่าขอเป็นศิษย์ของท่านโดยตรง ปลูกฝังคารวธรรม และความกตัญญูกตเวทีให้กับนักเรียนนาง ได้ซึมซับเพื่อนำไปปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณบิดา มารดา นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน
คุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยงส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน คุณุตตรา นุสาสกา เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส งดงามกว่าแสงใดใด เปรียบไปยิ่งกว่าแสงเดือน เปรียบประภาคารก็เพียงแค่แสงส่องเตือนแสงใดจะงามเสมือนแสงปัญญาที่ครูให้เรา อยากกลับมาหา กลับมาพบครูคนเก่า พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชาถึงเวลาต้องมาไหว้ครู